โอ้ my god จักเหงาละ
เหงาแล้ว
ไปปล่อยสิรอดอยู่บ่นะ
วัด
ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> งูเหลือมน้อยเนาะ
รอกัน
<laughs> มาสบายดีเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาเบิ่งบรรยากาศเฮามาหาป่าเนาะ ตอนนี้มาฮอดหมายละ ยังซอกหาตุ้มเฮาอยู่ ตุ้มเฮาใส่ไปแถวนี้ประมาณสองหลัง กำลังซอกอยู่ตอนนี้
เวลาช่วงนี้เจอ
<laughs> มาเดี๋ยวเบิ่งนำกันเนาะเฮาสิได้ป่ามากินอยู่บ่มื้อนี้นะ มามา เห็นอยู่ว่าหลังนั้น เห็นแล้ววะ
เห็นแล้ว
เออเห็นละ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมาลุ้นกันทุกคน คือว่าดำโดดเลยหลัง <laughs> คือว่าดำโดดแท้ดินะ โอ้ นี่นะ หลังแรกเขาก็มาแล้วเนาะหลังแรกเนาะ ได้เป็นฝูงอยู่ได้เป็นฝูงอยู่
นี่ก็ปรากฏ
ตัวใหญ่ได้นี่นะ ได้งาม นี่ ตัวใหญ่นะ ปลาสูด นี่ ตัวใหญ่ๆเลย หลังแรกก็มีแฮงแล้วเนาะ แนวนี้ก็โอเคอยู่ มาเข้าอยู่เนาะหลังนี้เนาะ
โอ้บักเกิดมันเกิด15
นี่
10เลยฮะ สองเจ็ด
โอ้โห
ก็
เหม็นเนาะตัวนั้นเนาะ
มั่นใจจะตกคนเดียว ตัวนั้นคือที่เข้าถึงมือใคร
มันก็คือแต่หลังแรกเนาะ
เดี๋ยวอีกสัก
เดี๋ยวว่าได้เข้าแต่พุ่นแล้วพี่บ่เข้านะ
เออ
มันนักเป็นเลย
เข้าแต่หลังแรกแล้วก็หลังต่อไปบ่ได้
โอ้ยเอาหลัง
นี่
กูก็ลืมกับ
สูตร
บัตรเจ็ดนี่เรียก
นะ
รับมันเข้าเลยคันมันเข้าพร้อมกันเข้าหลาย
เอาล่างไปก่อนนี่
น้ำรถเนี่ย
มาเดี๋ยวหลังไกลนี่ก่อนเนาะ
โอ้ยออกตัวนึง
นี่ นี่ ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว่ามาแล้ว หวานเจี๊ยบ
<laughs> มาหลังน้ำมาเลยดู
ไอ้สัตว์เลยวะ
ใส่สองหลังดู
เดี๋ยวมาเอาลอยออกมาตัวนึง
นี่ข้ามเข้าเลย
มึงดูหลังใดมันจะเข้าหลายกัน
นวดมาแล้ววะ บอกว่ามีนวดปัดสุด
บีบงาไว้นะดึงตูมานะ บอกเอามาทางข้าง
บ่ได้บีบละไปละตัวนั้น โอ
เออ้ โอ้มีนวดปรากฏเนาะมีนวดนี่นะ
เจี๊ยบปากแงงเลยบ่
มา
ป่า
เข้าทั้งสองหลังเลยนะ
ตัวเจ็ดเดือน
เดี๋ยวปรากฏออกมากัน เอาตัวคากออกมากัน
ม้วนเข้าหลายเนาะปีนี้เนาะ เดี๋ยวนี้
โอ้ยก็มันเข้าหลาย
มันบุยฝน ธรรมดานะ
นะออกยากแค่พืชกันนี่
เงียบหัว
มาเบื้องหลังนี้กันเนาะทุกคนเนาะ โอ้เออยู่นะมือดำเขาก็ได้นะ
แต่มันเป็นลายปองเลย
จากว่าเข้าน้อยเข้าหลายกับบ่แจ้งเลย
มันลายปองละ
พอดี
<laughs>
จนสีกู้ตุ้มแล้วยังสีย่างกับผมเนี่ย
เออ
นั่น
ไหน
ว้า
เออ
ไปได้ล้วน
ผมน้อยนึงนะแต่โตเอาง่ายอยู่ นี่บอลมา นี่นะ
ไปวะ
คักคักคักใส่นี่
ขาวนู่นขาว ปลาโตจะสั่นไปเที่ยว
มา มา โอ้ my god
โอ้ปักเลย
จัดไปมีแต่ตัวใหญ่เลย
เที่ยงเข้าเนาะ คือแล้วนี่บุกเข้าหลังนั้นเข้า
นะ
อ๋อข้าวบุญดาวบุญอะไรเนี่ยกัน ปล่อยมันอยู่นี่
หลายโลอยู่ได้หลังนี่นะ นี่นะ
โดนน้ำ
เป็นหยัง
ตัวใหญ่ใส่งามๆ มา จัดไปจัดไป หลังนี้ก็บรอดเนาะหลังนี้เนาะ โดนอยู่
ฮอดป่าเนาะพี่
เป็นเน่าเนาะ
นี่รถมา
ปลาดุกปลาพ่อเลยวะ
โอ้
ปลาสูดเลย
แซ่บแท้ปลาดินไฟ ตัวน้อยมันละ ซีนบ่หลาย
มันก็เหม็นแดะ
มีปลาตายเนาะ
เอ๊ะมันมีตัวตายเลย
โอ้เอาไปปล่อยอยู่ทากระไลเอาไปปล่อยมันกระไลพูดไปปล่อยส่วนไอเทียกันเลย
มายังมาเรื่อยๆอยู่เนาะ
อย่างที่มันนี่แหละที่ว่ารถปลาดินไฟนี่เนาะ เพราะมันไป
มีแววอยู่ได้นี่มีแววอยู่ได้นี่
คือเครื่องกลางๆเลย
แววสิเต็มทางนะมีแววอยู่ได้นี่
เออหัวปลาดุกก็เต็มมาอยู่บ่
นี่
สี่ละ
เบิ่งกันเป้าเฮา เป้าเฮาว่าเสี่ยวเพียงนี่เนาะ
บ่เต็มเลย
ไอเสี่ยวเพียงปากทางไว้เนาะ
กระสิเต็มคือว่าแล้วน้ำก้อนกระสองทุ่ง
แต่ว่าตอนนี้ได้ประมาณนี้ละ แต่ว่าแถวเพื่อนน้ำก้อนเด้แถวเพื่อนนะ
ไปว่าแม่ป่าเบิด
เออป่าเบิดยังเต้น้ำก้อนวะ นี่ เย็น เอา เอา นี่
มันมาน้ำคนเปิดเอานะเอาไว้
มันมา
ทำมันเต้นแล้วเก็บดูห้องแล้วก็ได้อ่ะแล้วค่อยเอาใส่ถัง
อะไรเลย เดี๋ยวเปิดให้
เดี๋ยวก็นิ่งนี่แม่แก้ว
ลาเนาะ
อันนี้บอกโตให้นะ
พี่ยายที่ช่วย
อยู่ไหนที่จะเบิ้งเนาะนี่เนาะ
เบื้องหลังนี้สิลองเก็บเสร็จนี่บางนะ
3 โล 4 โล โอ้โหไกลเลย
แบบเทเลยบ่ได้เนาะเจาะก้นชนิดนี้
ไหนเทก็ได้
ก็ได้เทก็ได้ใช่ไหมนะเอา
แต่มันเทก็ได้เยอะแต่มันบ่ได้จกเนาะ
เอ้ยมั่งหลายจบเลย
มันว่าม้วนตอนจกนี่ได้
มันบ่ได้มักบ่ได้โจกเนาะ
ใส่งามๆ
ว่าปลาดุกตั้งปลาตัวใหญ่
นี่อาจารย์ส่งให้ ปลาใหญ่ ยังบ่เหลือเลยเงินเอา
จัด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  จัดกันยาวๆมื้อนี้นะ นี่ โอ้ยนี่ดอกเยอะ
เนี่ยมันไล่ก้นอยู่พี่แหละ
<laughs> บรูละ10 โลนี่นะ <laughs> รวมคู่เนาะ มาเบิ่ง เบิ่งทางนี้เอา
สวยงาม
ไกลแล้วไกลแล้ว
เต็มทางอย่างเดียว
มามามา
โอ้ขนาดงาม
โอ้ ย โอ้ย เข้ามา
โอ้ปากกา
นี่
ยอดนะ
เท่าไหร่เด้อบ่
ได้
เด้
ไหว
เต็มนี่ก็แล้วแต่ละวัน
เห็นบ่
ไล่วะ โอ้ทางนั้นก็ไล่อยู่ไปเดี๋ยวไปเอาทางนั้นต้นทางนี้จังจบ
แล้ว
ไปไหม
จะได้บันให้หอพอดีเอาโพดไม้หอก่อน
เออ เดี๋ยวเสียวมาให้เดี๋ยวเสียวคืนมาให้
โพดไม้ลงไม้หอ
ไม่ได้แต่โพดอะไรไม่ได้แต่เขาดอก
ไปไป
ว่าซะ
หาเบิ่งเด้อ
ลงน้ำเลย
บีบงาไปเด้อ โอ้ โอ้
โอ้หลังนี้ปล่อยก่อนซะนะ เอาหลังนี้กัน นี่โอ้
สอง
เลยเรียกกัน
เออ
ก็ได้การว่าอะไร
ซูซี่กันนะซูซี่กันนะโอ้ยคิดว่าสิเข้าหลาย
เอาจุกหลังนึงก่อนนะ
ตาลาย
จุกหลังเก้าก่อนก็ได้
หลักนี่ก็ซะ
เออมาที่นี่จกซอยก็ได้เออ
เออนี่ด้วยสิจกซอยมั้ยเอาที่ดังนี่
เด้อ
ไหนเด้ เอาไหมเอาไหมวางก้นกองเบียร์นะ
มันที่ได้นะ ไอ้คู่อัน
มามามาพี่ไอ้แก้ว
มา ตามพี่
ตั้งให้แก้ว
ตามพี่
กลางถูกประตอง
ปักเชิญไปแล้วละ
เจ้าลงนี่เลยก็ได้
หวานเจี๊ยบ
<laughs> เบิ่งท่าจับป่าเลย เอาตัวไปอีกก็ได้นะเอา
อ๋อ
จะจกอีกตัว
<laughs>
ตัวอยู่ห้าง จกเป็น
อัน
มามามาอยู่สองลังนี่ก็ได้ อ่ะ
มาจุดไหนมึงไม่เห็นปักเชิกตามมา
<laughs> เบิ่งเด้อ เริ่มใกล้เข้ามาละผลงานเขา
มันสิล้นเลยเด้นี่
พายเรือเกินพุทธน้ำ
เริ่มใกล้ละเริ่มใกล้ละแต่สวัสดเป้าฮะละ
กายเป้าอยู่มันนี่นะ
เต็มทาง50เด้อทางน้ำพล
วิวก็โคตรดีมานี่
สร้างจมอยู่บันเขาปล่อยเดือดออก
ฟ้าบ่ฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะ คันแดดออกแล้วแม่นโอ้ เสียบรรยากาศ ไปยาวกันต่อทุกคน
มีด
มานี่เอาอยู่แถวในพี่เนาะ
โอ้ปลาลาสิออกแล้วบักสังจับเขาเลย
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ลามลาม ลาม โอ้
โอ้ยมันได้วัดป่าลาดบ่ได้นะ
แม่น ใส่ไหนไหลหลังนี่นะ
นี่นะ โอ้ได้ปลาลาดเนี่ยบ่อีหลีบ่ค่อยได้เด้นะ เกือบออกเนาะนี่ หัวมันโดดออกมาไปแล้ว
เออนั่นมันหัวน้อยเนาะ
น้อยก็ปีกายนี้ปีกายง่ายเลย
นะ งูเหลือมน้อยเนาะ
ลองกัน
<laughs> โอ้ บ่ค่อยได้เด้บ่ค่อยเห็นข้าวต้มป่านี่นะ
มีแต่ปลารด
มา
บ้านไปละ
ปลา
โอ้ไข่ย่อย แต่สิปล่อยก็ปล่อยบ่ได้เนาะมันยาวละสิตายละ ปล่อยไปก็บ่รอด
เจ็บเอาหลามมาหน่อย
ปีกายต้องแค่สิ
แต่ว่าตัวใหญ่
หากแต่ว่ามื้อนี้บรรยากาศใดนะ ฝนตกลินๆค่อยๆบ่ฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะ
เราเยี่ยมมาก
พอดีคักบรรยากาศมื้อนี้นะ
ตัวผมไม่เอาเลยเตี้ย เตี้ยเตี้ยหอยเด้อ
<laughs> เรียนหอยมานำวะอันนี้ปลาตองนะ นี่ หอยก็มานำอยู่ เดี๋ยวปล่อยไปเนาะ
ผมอยู่บางเก้าเลย
ปล่อยไปแพร่ต่อ
ผมอยู่บางเก้า
แล้วเบิดกับภาพก็ต่อย
<laughs>
โอ้ย
บ้า ยังจังล่างก็ต้มเฮานะ
ยัง พี่นะ
มาต้มเฮายังประมาณ4หลังเนาะ มันจะได้แท้ได้เนี่ยโอ้ตัวนี้ยัก เน่าแล้วเนาะ
เว้ย
มาเดี๋ยวใส่กันต่อ โอ้แต่ว่ายักเหงาแล้วเนาะ
เอามองก่อน เข้าไหลมาคือ
นี่เข้าหลายมือเลย ยักเหงาละ
เงาแล้ว
ไปปล่อยสิรอดอยู่บ่นะ
วัด
มีซอย
นี่ปลาเคิงนี่
เราก็ก้อยประเคิงแต่ละบ่
แตกต่างกับปลากดเด้ เนี่ยมันเป็นบ้านอยู่นี่แล้ว น่าจะเข้าดน
บ่ไปพัดนะฮะ
เอาปลานี้ก่อนใครมารอดเอาสิไปปล่อยไว้นอกอยู่บ้านเขานะ มาแล้วทุกคนเนาะมาเบื้องหลังสุดท้ายเขาหลังสุดท้ายนี่กับโบพาดละนี่ เอามาไว้ก่อนละหลังสุดท้ายนะ
โอเคป่ะ
มา
ยกขึ้นมาแล้ว
หวานเจี๊ยบ
ปรากฏก็อ้อ
บ่ได้ลงดำได้แต่ว่าไปญาติเอาตุ้มน้ำเข้ามานะมาจับไว้อยู่ดีนะ
อ๋อบ่แม่นลงดำอยู่ ขึ้นมาแล้ว
ตัวหอยอย่าที่แม่
หลังสุดท้าย <laughs> หลังสุดท้ายเรากับบ่พลาดเนาะ
ฮะ ดูของไง
ได้ปรากฏมานำนี่นี่
เออ เสียที่ มันมีสองตัวทีนี้น่ะที่
โอ้คือว่าได้หอยมานำบ่เนี่ย
เนี่ยมันมีสองตัวละที่มันมีคือสามตัว
ถือว่าโอเคเนาะเฮามื้อนี้
มันปล่อยลาบปลาสู้ละ
นี่ บรรยากาศก็สุดยอดเลยฝนลิ้น แบบบ่ฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะ ปกติเฮามาส่วนหลายมันสิแดดออก แดดบ่ออกมันก็สิฮ้อนเอาเนาะ แต่มื้อนี้ฝนลิ้นแม่น เย็นสบายละบ่ฮ้อนปานใด
เอานั่ง
เอาไว้นี่ก่อน เอามาเนาะทุกคนเนาะมาเบิ่งผลงานเอานี่
โอ้ยก็เดินเที่ยว
สุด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 มื้อนี้นะ เกือบเต็มทางเลยเนี่ย นี่ มีแต่ปลาสูดล้วนๆเลย เอาถือว่ามื้อนี้เฮากับ สิบ่ได้แวะกินข้าวกินน้ำเนาะทีแรกก็ว่าสิพากันแวะแหละแต่ว่ามันฝนตก บุยบ่อนดังไฟ เดี๋ยวสิไปจัดกันอยู่บ้านอ่ะเนาะ แต่มื้อนี้โอเคแล้วมื้อนี้นะ สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวมื้อหน้าเจอกันใหม่เนาะทุกคนเนาะ
โอเคโอเค
ยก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 
ฉันยอมรับในสิ่งที่